ตังเวทิตา วินโยหิติสุ สวากขา
พิธีเวียนเทียนวันมาฆบูชาที่บ้านหนองพันพุกนะครับ
เอหิปัสสิโก
ตำบลทับใต้อำเภอ
โอปนยิโกปัจ
หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
จตังเวทิตาโพวินโยว
ครับก็จะมีผู้คนได้มาเวียนเทียนกันนะครับ
ตาธัมโม
ในวัน
ติโก อากาลิโกเอหิ
มาฆบูชานั่นเองนะครับ เป็นวันที่พระพุทธเจ้านะครับ
โก โอป
ได้แสดงโอวาทปาติโมกข์
นยิโก ตังเวทิตาโพ
นะครับโอวาทปาติโมกข์
วินโยหิติสวากขาโต
นั่นคือพุทธ เกิดขึ้นพระรัตนตรัยเกิดขึ้น3ประการนั่นเอง คือมีพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์
อิโก โอปนยิโก
เห็นได้ว่าทุกคนได้มาร่วมทำบุญนั่นเองนะครับ
ปัจจัตตังเวทิตัง วินโยหิติสวากขาโตภควตา
คุณงาม ความดีจะเกิดขึ้นตรงนี้แหละที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล
โม สะ อากาลิโกตังเว
ครับก็จะมีทุกคนได้มาร่วมทำบุญตักบาตร
ทิตาโพ วินโยห
เทียนิวันนี้นะเยอะมากๆเลยนะครับ
ติ
ทุกคน มาเยอะมากๆนะครับ อันนี้คือเวียนเทียนนะครับวัน นะครับวันมาฆบูชานั่นเองนะ ก็จะมีฆราวาสญาติโยมนะครับ ชาวบ้านหนองพันพุกและหมู่บ้านวังกระทะนะครับได้มาเวียนเทียนเนื่องในวัน
ยปฏิปันโน ภ ควะ สาวกสังโฆ
นะครับเนื่องในวัน
สามีจิปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆยะติทังจัต ริบุริสยุคานิอัตถปุริสปุคาราเอสาวกสัง โยอัญชลิกรณิโยอนุตตรัง เขตังโลกัสสาติ ปฏิปันโนภควะโต ยะ ปฏิปันโนภควะโตสา จัตตาริบุริสติเนยโยอัญจ กรณิโยอนุตตรบุ เขตังโลกัสสา ติปันโนภควะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันภควะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันภควะโตสาวก สามีจิปฏิปันโนภควะโตสาวกสัง